เมื่อกี้เห็นลูกทัวร์บอกว่ามีช้างป่ามาเดิน ข้างหน้านี้ ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Two Travel วันนี้ผมก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ จังหวัดเลย อันนี้เราก็จะเดินทางขึ้นไปพิชิตภูกระดึงกันนี่ครับต้องมาลงทะเบียนตรงนี้อันนี้เราจองมาแล้วนะครับ ได้ก่อนขึ้นประมาณ 30 วัน อันนี้ลูกทัวร์เราวันนี้
ลูกหาบหมดงานเข้าแล้ว
วันนี้มาลูกหาบหมดนะครับ ก็ต้องแบกเอง เนื่องจากลูกหาบเราไปขุดมัน
แล้ว
ปลูกสับปะรด
ไอ้ต้องแบกเองรู้ว่าใครกูเนี่ยต้องแบกเอง
ขึ้นภูกระดึงครั้งแรกครั้งแรกคนนี้ อันนี้เราก็เดินทางมาถึงที่อุทยานแห่งชาติ 10โมงครึ่งเราจองไว้ 11โมงนะครับ ในการขึ้นไปภูกระดึงวันนี้ นี่เราก็มาเช็คอินที่เราลงทะเบียนไว้ทำค่าประกันอุบัติเหตุ 10 บาท เรารู้สึกเป็นไงบ้างครับ ขึ้นภูกระดึงครั้งแรก
พร้อมครับ
ลูกนั่งมาวันละเท่าไหร่
วันละ15ต่อเซตครับ 15ครั้งต่อเซตครับ
อ๋อ กี่วันวันเดียว
วันเดียวครับ
<laughs> บอกไปวันนี้นะครับ ลูกหาบหมด ก็ไม่มีปัญหาอะไร เราก็น่าจะแบกขึ้นไปเองเพราะว่าสัมภาระไม่เยอะเท่าไหร่ นี้เราก็มาถึงอาคารนี้อาคารจุดรับส่งสัมภาระแล้วก็เช็คของ วันนี้ที่เรามาก็อากาศไม่ร้อนมากนะครับ แดดไม่มีเลย อากาศที่ดีมากวันนี้ในการ trekking ขึ้นเขา อันนี้คือลูกหาบครับ ลูกหาบของ
ของหนูเอง
วันนี้ลูกหาบ
น้อยที่สุดเพื่ออะไรรู้ป่ะจะได้ขึ้นง่ายๆ แล้วมึงดูเดี๋ยวมึงเนี้ยปุ๊บไม่มีลูกหาบไอ้กูหามขึ้น
การเดินขึ้นก็พร้อมแล้ว ลูกหาบก็พร้อมแล้วพร้อมเดินขึ้นได้แล้ว
ยังไม่เสร็จแล้วมันไป
ก็ตามนี้เลยบอกเลยว่ามีเป็น10ตำอันนี้เราก็ได้ผู้ช่วยผู้พิชิตนะครับนั่นคือไม้ค้ำยัน อาจแบบเป็นลมล้มพับอะไรเงี้ยก็ไม้ค้ำยันได้ หรือตะคริวกินอะไรเงี้ย อันนี้จะช่วยได้ไม้ค้ำยัน นี่ลูกทัวร์เราคนแรก อันนี้ลูกทัวร์เราอีก2คนกับลูกหาบนี่ทางขึ้นนี้ชันมากเลย กลับบ้านแน่ <laughs> เด็ดออกมาพร้อมกลับบ้านแน่ว่าไงครับ
เหนื่อยมากค่ะ ขึ้นมาได้อยู่300 เมตร
ไม่ถึง100 เมตรเลย
ลูกหาบยังไม่บ่นเลย อันนี้หน่วย entertain เรานะครับ
20 โลพี่
<laughs> เป็นไงบ้างครับ
มาครั้งเดียวพอค่ะ
อันนี้เราก็เดินขึ้นมาประมาณกิโล700 เมตรแล้ว แต่เรายังไม่ถึงสามแหกเลย บอกเลยว่าเหนื่อยใช้ได้ นั่งพักก่อนครับ
ยังไม่ตายยังมีลมหายใจอยู่
โอเคครับนี่เราก็เดินมาถึงซัมแรกนะครับนี่คือซัมแฮกบอกเลยว่าเหนื่อยแหละ <laughs> เหนื่อยเลยอะแต่ก็ต้องสู้กันต่อไปอีกประมาณ 6-7 ซัม อันนี้เราก็อยู่ตรงซำแฮกนะครับ เขาก็มีขายเสื้อผ้าที่ระลึก อาหารน้ำ แล้วก็มีห้องน้ำให้เข้า นี่มาน้ำน้อยไปหน่อยนะครับ
ใช่ครับช่วงนี้มันแล้ง
ครับ ก็แนะนำให้ว่าถ้าปวดเบาเข้าได้ครับทีนี้เราก็ผ่านซำแฮกมาแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเดินไปซำต่อไปโดยทางก็ไม่ได้ลำบากมากเหมือนซำแรก เป็นทางเดินป่าไปเรื่อยๆ นี้ก็เดินไปประมาณกิโลครึ่ง นี่ก็จะเป็นลูกหาบหาบของลูกค้าขึ้นไป อันนี้ขนเสบียงขึ้นไปนะครับ มีไข่ แล้วก็ถังแก๊สนี่ครับอาชีพหลักของคนที่นี่ก็คือ ลูกหาบหาบของขึ้นเขาก็คนหนึ่งขั้นต่ำประมาณ 60 โลโอเคครับนี่เราก็ซำนี้เดินกันชิวๆเลย ถึงมาถึงซำบอลแล้วก็จะเดินขึ้นไปเป็นซำหมู่บ้านกกอกซำหมู่บ้านกกอกขึ้นไปหาลุงพลกัน อันนี้ครับทางขึ้นซำต่อไปครับซำกอฟางไม่ไกลมาก แต่ชันนิดหน่อยโอเคครับนี่เราก็เดินทางมาถึงอีกหนึ่งซำนั่นก็คือซำกอฟาง ตรงนี้เขาก็มีการขายของด้วยนะซำเนี้ยเหมือนเดิมไอติมพาเย็นน้ำเปล่า แล้วก็ที่สำคัญก็คือแตงโมซีกละ 15 บาท อันนี้ครับคือสิ่งที่ผู้คนเดินมาต้องการ นั่นก็คือ น้ำเย็นๆ น้ำแข็งใสไอติม และก็อาหารต่างๆ มีให้เลือกอย่างครบครัน สิ่งที่เตรียมมาก็คือเงินเท่านั้นนะครับ เกือบหลับแต่กลับมาได้
ยังไม่ถึงเลย
<laughs> อันนี้ก็ลูกทัวร์เราก็เติมพลังก่อนขึ้นเหลืออีก3ซำ
มาชิมครับ ข้าวผัดบนฟ้าครับเป็นไงครับ
ข้าวผัดบนฟ้าโอเคครับนี่เราก็จะเดินทางไปกันต่อซำต่อไปโอเคครับนี่เราก็เดินทางมาถึงอีกหนึ่งซำนั่นคือร้านพลานแปรเราเหลืออีก2ซำนะครับ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่นี่ก็แก๊งลูกทัวร์ก็จะนั่งพักกันอยู่แล้วก็แชทภาพนี่ก็จะเป็นคนที่เขาลงกันมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นกันวันสองวันไปพักไปเที่ยวกัน นี่ครับนี่เราก็เดินมาถึงอีกหนึ่งซัม นั่นก็คือซัมกกว่าซัมต่อไปเป็นซัม กกไผ่ 460 เมตร ซัมนี้เขาก็มีร้านอาหารเหมือนเดิมนะครับ แต่ร้านจะน้อยลงเพราะว่า เขาน่าจะแบกขึ้นมาได้ลำบากอ่ะ เพราะเริ่มจะถึงสูงสุดแล้ว มีอยู่3ร้านก็ขายอาหารตามสั่งน้ำเครื่องดื่มน้ำแข็งใสแตงโม น้ำมะพร้าว ซี่กับ15 บาท แต่อย่าให้ลมพัดนะ <laughs> ปลิวหายหมด
นี่ค่ะ
เนี่ยแวะทุกซัมเหมือนกัน
ต้องใช้เงินทุกตังเลยค่ะ
ซัมละ200 300โอเคนี่เราก็มาเดินทางกันต่อครับไปซ้ำต่อไป นะครับนี่เราก็เดินทางมาถึง ซัมกกไผ่แล้ว บอกเลยว่ากระไดโคตรชันเลย นี่ก็ มีคนตะคริวรับประทานไปแล้ว1คนนะครับ
เลี้ยงข้าวอยู่
ที่ยังห้าวอยู่เลยบอกว่ายังไม่มีใครเป็นตะคริว นี่เราก็อยู่ตรงซัม กกโดนนะครับเหนื่อยใช้ได้ แต่นี้ก็ มีของขายเหมือนเดิมนะฮะตรงนี้ก็มีร้านอาหาร ขายเหมือนเดิมตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยว น้ำเปล่า มีห้องน้ำให้เข้าด้วยนะครับ ก่อนขึ้นไป ลานแปร แล้วก็ ตรงนี้ก็มีพิเศษหน่อย ให้ของที่ระลึก เสื้อผ้าผ้าพันคอ ที่พูดเสียงเบาหน่อยเพราะว่า เดินมาหมดแรง เมื่อกี้เห็นลูกทัวร์บอกว่ามีช้างป่ามาเดิน ข้างหน้านี้ ลองเราไปสำรวจดิว่ามีช้างจริงหรือเปล่าเดี๋ยวส่งคนจับตุ๊กแกไปลองดูดิว่ามีช้างจริงหรือเปล่า อาจจะจับช้างได้สักตัว อันนี้ครับจุดที่ช้างป่าเดินออกมา นี่ก็มีเจ้าหน้าที่ ยืน สังเกตการอยู่นะครับ โอเคครับนี่เราก็อยู่ตรงซัมแค่
ทำอะไรไว้ตรงนี้
อันนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงแล้วนะครับก่อนที่เราขึ้นมาคือ 10 โมงครึ่งทีนี้เราก็จะเดินถึงหลังแปอีก1 กิโลไกล300 เมตร ก็ไว้เติมพลังกันก่อน ที่ร้านนี้เลย นี่ก็เห็นดูหลัก กะเพราหมูน่าจะอร่อยกว่าที่อื่น
อร่อยมากเลย
อร่อยเนอะอร่อยเลย เดินทางมาถึงซ้ำแห่
พี่ชายทำแค่
ทำแค่ ทำสุดท้ายแล้ว
อันนี้ก็เป็นซ้ำสุดท้ายแล้วก่อนจะถึงลานแป
กิโล300ไปชั่วโมง
อันนี้ก็เป็นเบอร์ ของเจ้าหน้าที่นะครับขอความช่วยเหลือได้ นี่คือทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับบอกเลยว่าโคตรชัน แล้วก็ยังไม่หมดยังเดินขึ้นไปอีก โอเคครับนี่ก็เป็น กระไดชุดสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วก็ ถึงกระไดขั้นสุดท้าย ในที่สุด เราก็เดินมาถึง ลานแป เมื่อป้ายภูวิชิตภูกระดึง แต่วันนี้คนเยอะ อันนี้ก็ ลูกทัวร์ผมก็ขึ้นมาครบนะครับ เป็นไงครับวัยรุ่นอเมริกา
ขาลงสายอย่างนี้
คนเพียบเลย เป็นไงบ้างครับลูกทัวร์วันนี้รอบหน้าซื้อทัวร์อีกไหม
ไม่มาแล้ว
<laughs> ไม่มาแล้ว เนี่ยตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหลังแปแล้วนะครับ ใช้เวลาในการเดินทาง 5 ชั่วโมงถึง 5 ชั่วโมงครึ่ง ก็ทุลักทุเลในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงกันได้ หลังจากนี้เราก็จะเดินทางไปที่พักกันประมาณ 3 กิโล อันนี้ก็เป็นเส้นทางบนลานแปนะครับ ที่เราจะเดินทางไปที่พักเราในคืนนี้เป็นเต็นท์ อันนี้ก็3ผู้รอดชีวิตครับ โอเคครับนี่เราก็เดินทางมาถึงที่พักเราแล้ว
แล้วก็นี่เดินทางไกล
3 กิโลครึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเดินไปหาเช่าเต็นท์กัน ลองดูที่ว่า จะเหลือเต็นท์ให้เราเช่าไหมและราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็มีบอกอุณหภูมิด้วยว่าวันนี้ 25 องศา นี่เราก็เข้ามาจองเต็นท์นะครับแล้วก็พวกหมอน ผ้าห่มถุงนอนที่นี่ อันนี้เป็นค่าบริการชาร์จแบตโทรศัพท์แบตกล้อง อันนี้ค่าบริการ หมอนถุงนอน อันนี้จุดจำหน่ายเต็นท์ครับ อันนี้ก็ ไม่ได้จองเต็นท์มานะครับ เมื่อกี้ก็เข้าไปถามเจ้าหน้าที่แล้ว เขาบอกว่าให้ไปถามร้านค้าดูก่อนว่ามีเต็นท์ไหม นี่ก็ร้านอาหาร ที่อุทยานนะครับ บอกเลยว่าเพียบ ไม่ต้องแบกต้องขนขึ้นมา เตรียมอย่างเดียวที่เอาขึ้นมาก็คือ เงินเท่านั้น ครับนี่เราก็ได้เต็นท์แล้วนะฮะ บอกเลยว่ามืดตึบ ก็เป็นเต็นท์นอน2คน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูแล้วกันว่าเต็นท์เป็นสภาพแบบไหนเนียนมืดแล้ว นี่ก็คือละ200 บาท ครับนี่เราก็มาหา ร้านข้าวกิน
วันอังคารได้ไหมเพราะว่าตอนเนี้ยผมอยู่
ก็ส่วนใหญ่ร้านค้าแถวนี้ก็
ตอนนี้มีแต่ลูกน้อง
หมูกระทะ ชาบูเป็นหลัก แต่เรา
อ๋อเรามาบอกแล้วนะ
ไม่กินอ่ะ เราอยากกินอาหารตามสั่งกันเลย
วันจันทร์ก็มาส่งผมเย็น
เขาบอกว่าในนิดหน่อย แต่ก็รอได้ไม่เป็นไร ที่นี่เขาก็มีน้ำบริการฟรีนะครับ เป็นน้ำชา อูหลงแท้ จากภูกระดึง ปลูกเองที่นี่
เออมันโถดู
เดี๋ยวสั่งนะ เดี๋ยวโต๊ะพัง ก็อาหารหลักส่วนใหญ่มาที่นี่ก็ กะเพราหมูนี่แหละง่ายๆ มีน้ำซุปด้วย เราลองเช็ครสชาติว่าเป็นไง ก็ตามที่คิดไว้เลย รสชาติจืด เค็มๆหวานๆนิดหน่อย ก็เน้นจืด แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรกิน ใครคิดอยากจะขึ้นมานะครับ ไม่ต้อง พกอะไรมาเลยนอกจาก เงินอย่างเดียว มีทุกอย่างให้เลือกสรร นี้เขาก็มีโปสการ์ดให้เราเขียนแล้วก็สตัมป์ตาด้วยนะครับ แล้วก็มีเสื้อผ้า เป็นของที่ระลึกให้เรา ซื้อ ที่นี่เขามีร้านให้นั่งชิลรับลมหนาวนะครับ แล้วก็เขียนโปสการ์ดได้ที่นี่